เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ คุณแพรรี่นะคะ คนสวยของเรายกเสาเอกเสาโทบ้านแล้ว ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง สุดยอดมากๆเลย ขอให้ร่ำรวยรวยอยู่แล้วให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อจ้า อืม ชื่นใจนะคะ ยินดีกับคุณแพรนะคะ เรือนหอด้วยนะจ๊ะ อืม คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ ร่ำร่ำรวยรวยยกเสาเอกเสา
ยามตาเว้นหลอกหลับลงป่าแสงยามเมื่อแลงหลับลงป่าไม้ขวัญเจ้าไปอยู่ใต้ที่ใดทางใดขึ้นมาไว้
สวยมาก
เทียมคิงยาตาขวัญเจ้าไปทางโคกอยู่ดงต้นป่าขวัญเจ้าไปทางนาแซมหญ้าแซมเขาขวัญเจ้าอยู่น้ำเงาไม้ใหญ่ ก็ให้ขึ้นมาสามือนี้วันนี้ บัดนี้ ได้เป่าห้องเอิ้นว่า ว่ามาเด้อควานเอ้ ยามตาเว้นหลอกหลับลงป่าแสงยามแลงหลับลงป่าไม้ขวัญเจ้าไปอยู่ใต้ที่ใดทางใดขึ้นมาไว้ เทียมคิงยาตาขวัญเจ้าไปทางโคกอยู่ดงต้นป่าขวัญเจ้าไปทางนาแซมหญ้าแซมเขาขวัญเจ้าอยู่น้ำเงาไม้ใหญ่ ก็ให้ขึ้นมา สามือนี้วันนี้
สาธุสาธุ
บัดนี้ ได้เป่าห้องเอิ้นว่า ว่ามาเด้อควานเอ้อ เว้นหลอกหลับลงป่าแสงยามแลงหลับลงป่าไม้ขวัญเจ้าไปอยู่ใต้ที่ใดทางใดขึ้นมาไว้ เทียมคิงยาตาขวัญเจ้าไปทางโคกอยู่ดงต้นป่าขวัญเจ้าไปทางนาแซมหญ้าแซมเขาขวัญเจ้าอยู่น้ำเงาไม้ใหญ่ ก็ให้ขึ้นมา สามือนี้วันนี้ บัดนี้ ได้เป่าห้องเอิ้นว่า